วิธีสังเกตอาการเมื่อเชื้อไวรัสเราติดแล้วนะคะ จากโรคระบาดในขณะนี้ว่าเชื้อลงปอดแล้วหรือยัง เมื่อผู้ติดเชื้อนะคะไวรัสของโรคระบาดในขณะนี้ แต่ละคนจะมีอาการมากน้อยแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ภูมิคุ้มกันและโรคประจำตัว บางคนไม่มีอาการเลย รักษาด้วยการแค่ กักตัว พักผ่อน หรืออาจทานยาอย่างแค่ยาพาราเซตามอลก็สามารถหายดีได้ แต่ที่สำคัญคือต้องหมั่นสังเกตอาการตัวเองอยู่เสมอ หากมีอาการรุนแรงขึ้น ควรรีบ พบแพทย์ทันที นี่เป็นวิธีการสังเกตนะคะว่าเชื้อลงปอดแล้วหรือยัง เมื่อมีอาการไข้โดยวัดอุณหภูมิแล้วพบว่าสูงกว่า 37 นะคะ .5 องศาขึ้นไปนะคะ ย้ำว่าสูงกว่านะคะ 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะคะ ต่อไปค่ะ มีอาการไอ ทั้งไอแห้งหรือไอแบบมีเสมหะ ก็อาจเป็นสัญญาณสำคัญว่าปอดของเราอาจเริ่มอักเสบแล้ว ต่อไปนะคะ หายใจได้ไม่เต็มปอด เหนื่อย หอบ แน่นหน้าอก อาจเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ชี้ว่าเชื้อเริ่มลงปอดแล้ว การทดสอบอาการเหนื่อย มีวิธีที่เรียกว่า Sit to Stand Test นะคะ คือการให้นั่งเก้าอี้และลุกนั่งต่อเนื่อง 1 นาที โดยไม่จับเก้าอี้นะคะ เพื่อสังเกตอาการ คนที่ไม่ควรทดสอบวิธีนี้คือผู้สูงอายุ หรือคนที่ทรงตัวไม่ดี คนที่มีไข้สูง คนที่มีชีพจรช้าหรือเร็วผิดปกติ มีความดันโลหิตสูงหรือต่ำเกินไป ในการลุกนั่ง ควรได้สัก 20-30 ครั้งต่อ 1 นาที หากระหว่างลุกนั่ง เกิดอาการเหนื่อยอย่างมาก หรืออาการอื่นที่ผิดปกติ ต้องหยุดทำทันทีเลยค่ะ ย้ำนะคะ ต้องหยุดทำทันทีเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยหรือหอบเนี่ยต้องหยุดเลยนะคะ ไม่ต้องทำต่อแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าเหนื่อยแล้วก็ทนทู่ซีที่จะทำครบ <laughs> ให้ 20 ครั้งหลายๆคนอาจทำแล้วรู้สึกเหนื่อยนะคะ ก็ให้หยุดเลยนะคะ ถ้าแบบมันเหนื่อยมากเนี่ย ถ้าเหนื่อยพอทนไม่เท่าไหร่ บางทีถ้าเหนื่อยมากไม่ไหวก็ให้หยุดเลยนะคะ แต่ไม่ได้เป็นการบอกอย่างชัดเจนนะคะว่าเชื้อลงปอดแล้ว วิธีนี้จึงจำเป็นต้องมีเครื่องวัดออกซิเจนเพื่อดูอาการด้วยนะคะ ย้ำนะคะ ถ้าเหนื่อยมากไม่ต้องทำต่อนะคะ หยุดทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าแบบว่าเหนื่อยนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะ การที่เชื้อลงปอด อาจส่งผลให้ออกซิเจนในเลือดนะคะของเราลดลง จึงต้องใช้อุปกรณ์คือเครื่องวัดออกซิเจนในเลือด สำหรับหนีบที่ปลายนิ้ว หรืออาจจะใช้นาฬิกา บางคนอาจจะมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์นะคะ ที่สำหรับวัดได้ อย่างพี่เล็กก็จะมีพกติดตัวไว้ตลอดนะคะ คอยวัดอุณหภูมิของตัวเอง ก็มีวัดความดันนะคะ แล้วก็มีวัดค่าออกซิเจนนะคะ ติดตัวไว้ตลอดนะคะ วัด อุณหภูมิของร่างกายตัวเองด้วยวัดได้4อย่างนะคะ แล้วแต่ที่เราจะเลือกซื้อมานะคะ ของพี่เล็กจะเลือกซื้อมาคือวัดได้4อย่างเลยนะคะ วัดความดันนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมินะคะ เนี่ยวัดได้ความเต้นของหัวใจแล้วก็ออกซิเจนนะคะ ความเต้นของหัวใจนี่ก็ต้องใช้ด้วยนะคะ คนมีอายุแล้วต้องสำคัญมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เพื่อวัดออกซิเจน ค่าออกซิเจนโดยปกติแล้วจะอยู่ที่ 96 ถึง 100% นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าต่ำกว่า 95% เนี่ยอาจเป็นสัญญาณของเชื้อลงปอดแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ปกติแล้วของพี่เล็กวัดก็จะประมาณ 97 98 99 นะคะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยจะใช้ได้ ถ้าต่ำกว่า 90 แต่พี่เล็กยังไม่เคยวัดต่ำกว่า 95 นะ ถ้าต่ำกว่านี่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะ ต้องประมาณ 97 98 เนี่ยค่ะนะคะ ส่วนใหญ่ 97 98 99 เนี่ยประมาณนี้นะคะ ถ้าหากไม่มีเครื่องวัดออกซิเจน อาจจะใช้วิธีจับชีพจร ถ้าเกิน 120 ครั้งต่อนาที หายใจเหนื่อยหอบมาก พูดเป็นคำไม่ได้ แสดงว่าปอดนะคะ อาจมีปัญหา หากเกิดอาการนี้แนะนำให้รีบเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดค่ะ แต่พูดถึงว่า ถ้าคนที่แบบว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบถูกแบบแพงนะคะ แบบถูกจริงๆก็สามารถที่จะใช้ได้ไม่ ใช้ได้เลยนะคะ กะประมาณเนี่ยใช้ได้ดีกว่าที่เราจะไป บางคนบอกว่าต้องรอ ไปซื้อที่เครื่องวัด แต่ถ้าใครซื้อไอ้เครื่องวัด ที่หนีบนิ้วได้นี่ ก็ลองดูนะคะ เครื่องนึงอาจจะเดี๋ยวนี้มีไม่ถึงพันก็มีนะคะ ใน ออนไลน์มีเยอะแยะไม่ถึงพันก็มีพันกว่าอะไรอย่างนี้ก็มี ตอนนั้นพี่เล็กเคยไปซื้อแถวแถวศิริราชอะค่ะ แต่ตอนนั้นเจ้าของร้านบอกไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ระบาดหนักขนาดนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าไม่ต้องซื้อ เพราะว่ามันต้องแบบว่าคนมันพันกว่าบาทอะค่ะ ที่ตอนนั้นพี่ไปซื้อนะ แต่ในออนไลน์เดี๋ยวนี้น่าจะไม่ถึงแล้วนะคะ ก็เขาแนะนำให้มาซื้อเจ้าของร้านเขาบอกว่าเราไปซื้อสมาร์ทวอทพี่เล็กก็เลยไปซื้อสมาร์ทวอทนะคะที่เขามีขายนะคะในออนไลน์เหมือนกันแต่ของพี่เล็กจะซื้อเครื่องละ1,000 กว่าบาทแต่จริงๆเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีนะคะเครื่องไม่ถึงพันก็มีนะคะก็สามารถที่จะวัดได้นะคะซึ่งมีแล้วแต่ว่ามันจะมีแล้วแต่วัดได้หลายอย่างวัดออกซิเจนนะคะอย่างเดียวก็มีวัดแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีวัดออกซิเจนได้นะคะแล้วก็มีวัด อุณหภูมิด้วยแล้วก็ความดันนะคะแล้วก็การเต้นของหัวใจอะค่ะอันนี้สำคัญนะคะถ้า4อย่างนี้ด้วยนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะซื้อมาได้นะคะ ลองซื้อมาแล้วก็ติดตัวแล้วก็ นาฬิกานี้มันสามารถที่จะนับก้าวได้ด้วยค่ะเวลาเราเดินออกไปข้างนอกหรือว่าไปเดินออกกำลังกายวันหนึ่งเราเดินได้กี่ก้าวอย่างวันนี้พี่เล็กก็จะเดินได้ประมาณ 6,000 กว่าก้าวแล้วเงี้ยค่ะบางทีเดินไป มันนับก้าวมันก็ดีเหมือนกันนะคะ ติดตัวไว้ไงค่ะเรานับก็ใส่นาฬิกา2เรือนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยลูกบอกใส่อะไรเยอะแยะก็คือใส่แล้วก็เราวัดแล้วเราเวลาออกไปเดินข้างนอกนะคะเราจะได้รู้ว่าเราเดินไปกี่ก้าวแล้วบางทีเราไม่ต้องมานับก้าวอย่างเงี้ยค่ะอ๋อวันนี้เราเดินได้ 6,000 กว่าก้าวบางคนบางทีได้ 19,000 10,000 กว่าก้าว 15,000 อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ถ้าเราไปเดินห้างมันก็จะได้นะคะพี่เล็กเคยว่าไปเดินห้าง พอมาดูโอ้ยวันนี้เดิน 15,000 ไม่รู้มันวัดยังไงเหมือนกันนับยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันก็จะนับไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ต้องคอยวัดแล้วมันก็จะมีเตือนนะคะว่าให้ทานน้ำได้แล้วนะเวลาเรานั่งนานไปบอกให้ลุกขึ้นยืนได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันมันก็เป็นการเตือนเราตลอดว่า แล้วแต่เราตั้งนะเราตั้งว่ากินน้ำได้แล้วทุกครึ่งชั่วโมงนะคะมันก็จะเตือนเราว่าเอากินน้ำได้แล้วอะลุกขึ้นมามันเตือนว่าเอากินน้ำหน่อยจิบเข้าไปสักนิดนึงลุกขึ้นมาได้แล้วนั่งนานกันไปก็พอนั่งนานเอาลุกขึ้นมาสักหน่อยนึงนี่ลองดูนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้คุยยาวละสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะทุกวันนี้พี่เล็กก็จะทำเป็นคลิปนะคะลง YouTube ทุกวันนะคะวันละ3คลิปนะคะคลิปแรกนี่จะลงตอนเช้าประมาณ 9:30 นนะคะคลิปที่2นี่ก็จะลงตอน 15:15 น.ประมาณบ่ายๆหน่อยนะคะแล้วก็คลิปที่3นี่จะลงตอนหัวค่ำนะคะเกือบๆ 2 ทุ่มก็คือ 19:00 นนะคะ45 นาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถที่จะนำไปแชร์หรือว่านำไปแบ่งปันให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะติดต่อพี่เล็กได้4ช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG นะคะ Twitter หรือว่าถ้าสะดวกที่สุดนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกันใน LINE ได้นะคะพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ @sp888 นะคะที่เป็น LINE แอดเพราะว่ามันจะรับได้มากกว่า500คนนะคะเพราะว่าถ้าเป็น LINE ธรรมดานี่500คนมันก็จะเต็มมันรับไม่ได้แล้วค่ะนะคะก็หรือสแกน QR code นะคะพี่เล็กให้ QR code ไว้ด้านขวามือมุมข้างขวามือด้านล่างนะคะสแกนแล้วก็เข้ามาคุยหรือมาสอบถามอะไรกันได้นะคะหรือจะเขียนคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ก็ได้ค่ะว่าจะให้พี่เล็กทำคลิปอะไรหรือว่าเข้ามาสอบถามเรื่องราวต่างๆอะไรก็ได้นะคะหรือจะมาแบ่งปันเรื่องราวต่างๆกันได้นะคะเรื่องว่าใครมี การเต้นของหัวใจเท่าไหร่แล้วก็มีออกซิเจนค่าออกซิเจนเท่าไหร่เคยวัดแล้ววัดได้เท่าไหร่อะไรก็มาแบ่งปันกันได้นะคะเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวพี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีทันใดแล้วเข้ามาคุยด้วยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะไว้คุยกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะมีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะหรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะอยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะหรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะเอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ